สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่น้ำที่ศูนย์ BMW Millennium Auto สาขาภูเก็ตในส่วนของ usedcar เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ไข่น้ำก็มีรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ ค่ายเดียวกันกับเจ้า Xpander นะคะ มาแนะนำ1คันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Pajero 2.4 GT นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะคะ และราคาโปรโมชั่นนะคะ จัดเหลือแค่ 825,000 บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า มาชมภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนและ navigator นะคะ เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ห้องโดยสารนะคะก็จะเป็น 7 ที่นั่งค่ะคันนี้และเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ ถือได้ว่านะคะคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ออปชั่นครบมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้า ถ้าชอบนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมรถจริงได้ที่ศูนย์ BM ตรงบายพาสนะคะ จะอยู่ฝั่งขาออกนะคะ ก่อนถึงปั๊มปตทค่ะ หรือโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์เดิมเลยค่ะ 0628753660 และเบอร์ 0952688571 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไข่น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนอาทิตย์หน้านะคะ จะเป็นรถคันไหนไข่น้ำฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะ